สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำงานสีไม้ใช้งานภายนอกนะคะ เสร็จภายในหนึ่งวันค่ะ เริ่มต้นจากการโป๊นะคะ โป๊รูโป๊รอยที่มันมีรอยแตกของไม้นะคะ แล้วก็ใช้เครื่องในการขัดนะคะ เพื่อให้ไม้เรียบเนียนหลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้รองพื้นค่ะ เป็นการทาก่อนเที่ยวแรกนะคะ ตัวนี้เป็นรองพื้นตัวใหม่ที่เขาบอกว่าอุดร่องเสี้ยนและป้องกันยางไม้ได้ด้วยนะคะ ในการทาสีนะคะ เราจะต้องทาทั้งหกด้านนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำ ไม่ให้อากาศ ไม่ให้แมลงมันเข้าไปเนอะ มันเกิดความชื้นได้นะคะ เราก็จะเริ่มต้นจากการทาขอบก่อนเลยนะคะ จะต้องทาขอบทั้งสี่ด้านนะ เอาแบบว่าฉ่ำๆชุ่มๆไปเลยจ้า เพื่อให้มันได้ประสิทธิภาพที่ดีนะคะ ในตัวของรองพื้นเนี่ยเขาบอกว่ามันช่วยป้องกันยางไม่ให้ไม้ของเราเนี่ยคล้ำเมื่อเราทาสีนะคะ แล้วก็อุดร่องเสี้ยนให้ไม้มันเรียบเนียนขึ้น อ่า เราก็จะมาทำให้ดูนะคะว่ามันมีคุณสมบัติที่ดีอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะนะคะ ในการทานะคะเราก็จะแนะนำว่าให้ทาเป็นลักษณะของขั้นบันไดหรือว่าเป็นรอยแบบเป็นรูปสามเหลี่ยมนะ เพราะว่าในการทาเนี่ยถ้าเราทาเป็นเส้นตรงเนี่ยเวลาที่เราต่อแปรงอะค่ะ สีมันก็จะมากรองกันอยู่ตรงกลางอะนะคะ ทำให้แบบว่าเกิดเห็นรอยที่ชัดเจน ฉะนั้นเทคนิคอันนี้นะคะเป็นการทาเพื่อไม่ให้เกิดรอยแปรงค่ะ เราเลยทาเป็นขั้นบันไดหรือว่าเป็นสามเหลี่ยมเนาะ อ่าเราก็เริ่มการทานะคะ ในส่วนของรองพื้นเนี่ยเราเลือกที่จะใช้ในการแบบทาก่อน เพราะว่าเราต้องการให้มันมีนะในส่วนของการป้องกันได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาง เรื่องของความชื้น หรือว่าเรื่องของร่องเสี้ยนนะคะ เพราะว่าตัวนี้เราจะใช้ภายนอกนะคะ เอาไปตากแดดตากฝนเลยนะคะ เราก็เริ่มการทาทาให้จบนะคะ อย่างที่บอกว่าไม่ต้องไปรีดแปรงมากนะคะ ไม่ต้องประหยัดมากในส่วนของรองพื้นเนี่ย ขอให้ทาชุ่มๆฉ่ำๆไปเลยจะดีกว่านะคะ เพราะว่าเราต้องการประสิทธิภาพที่ดีค่ะ หลังจากที่เราทารองพื้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บขอบด้วย อ่า เก็บอีกรอบนึง เก็บให้ชุ่มให้ฉ่ำเลย อย่างที่บอกว่าตัวขอบเนี่ย อากาศมันจะเข้าอะค่ะ มันเหมือน อ่า เป็นท่อสายยางอะเนาะ มันจะดูดความชื้นเข้าไปในเนื้อไม้ ฉะนั้นเราจะต้อง อ่า ทาขอบเก็บให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นทิ้งไว้ สามสิบ นาทีค่ะ เราก็สามารถทาสีจริงทับได้แล้วนะคะ พอ สามสิบ นาทีผ่านไปเนี่ย เราจะใช้กระดาษทรายเบอร์ สองร้อยสี่สิบ นะคะ ในการลูบนะคะ ตอนนี้จะเป็นการลูบเพื่อ อ่า ขัดเสี้ยนที่มันยกขึ้นมานะคะ หรือว่าแปรงที่มันเกาะติดอยู่นะคะ ในการลูบเนี่ยมีความสำคัญค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยในการยึดเกาะของสีทับหน้าด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเทคนิคที่ทำให้ไม้ดูเรียบเนียนด้วยค่ะ ฉะนั้นการลูบทุกครั้งก่อนลงสีจริงเป็นสิ่งสำคัญนะคะ หลังจากที่เราลูบแล้วเราก็ใช้ลมเป่าค่ะ อาจจะเอาผ้าเช็ดให้สะอาดเนาะ ในส่วนตัวนี้คือพระเอกเลยจ้า เป็นสีทับหน้าที่เขาบอกว่าเป็นไฮบริดยูริเทนที่สามารถใช้กับงานภายนอกโดนแดดโดนฝนได้เลยนะคะ ในส่วนนี้เราจะเริ่มใช้เครื่องพ่นแล้วนะคะ เราก็ใช้ทินเนอร์ในการผสมประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็เริ่มพ่นกันเลยนะคะ จะพ่นกันอยู่สอง part นะคะ ไขว้กันเป็นกากบาทนะคะ เพราะว่าในการพ่นต่อหนึ่งรอบเนี่ย เพื่อให้ประสิทธิภาพในการปกป้องที่ดีก็จะต้องพ่นถึง สอง part ก็คือไขว้กันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทิ้งไว้ สอง ชั่วโมงนะคะ เรากลับมาขัดมาลูบแล้วก็ลงตัวทับหน้าที่เป็นเงาอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าสังเกตเห็นเนื้อฟิล์มนะคะ จะดูฉ่ำมากนะคะ อันนี้เราลงสองเที่ยวนะคะ เพราะว่า เราต้องการฟิล์มการปกป้องที่ดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะลงด้านทับ เพราะว่าไฮไลท์เราอยู่ตอนตอนจบนะคะ อ่า มันแห้งไวมากเลยค่ะ สองชั่วโมงก็ทาทับได้แล้วนะคะ อ่า ไม่ว่าจะทาหรือพ่นต่อเที่ยวก็สามารถทำงานได้เร็วมากเลยค่ะ ดีมากเลย ถ้าใครชอบเงาก็ตบด้วยเงา แต่ของเราวันนี้เราจะตบด้วย อ่า งานด้านนะคะ หลังจากที่เราทิ้งไว้นะคะ สองชั่วโมง แล้วก็ทาเงาไปแล้ว สองเที่ยวเนอะ เราจะมาใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นตัวไฮบริดยูริเทนที่เป็นใสด้านนะคะ เพราะว่าเราต้องการความโมเดิร์นเนาะ ให้มันดูคลาสสิก ให้ดูเหมือนงานไม้เนาะ เหมือนกันค่ะ เที่ยวสุดท้ายเราก็ต้องใช้กระดาษทรายลูบนะคะ เราก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ สองร้อยสี่สิบ เหมือนเดิมค่ะ ในการลูบ อันนี้เป็นการลูบเที่ยวสุดท้ายและ เราก็จะดูว่าตรงไหนมันมี เอ่อ แมลงตกมาไหม หรือว่ามีรอยอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วก็ที่บอกว่าลูบเนี่ย ลูบเพื่อ เอ่อ เพิ่มการยึดเกาะของเที่ยวสุดท้าย อ่า เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องพ่นนะคะ ในการผสมทินเนอร์เนี่ย เราก็จะผสมอยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้เป็นตัวด้านที่เขาบอกว่ามีตัวเรซินเคลือบที่เป็นเกรดพรีเมียมเนาะ อ่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะ วิธีการผสม อันนี้ใช้ทินเนอร์ของคู่ตัวเขาเลย เพราะว่ามันทำมาคู่กัน อย่าไปใช้ตัวอื่นเลยนะคะ แนะนำให้ใช้ที่เขา อ่ะ กำหนดมาดีกว่า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพที่ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะเคลือบ อ่า ทับเป็นรอบที่สามเนาะ ก่อนพ่นก็เหมือนเดิมค่ะ มีการไล่ลม เอาลมเช็ดฝุ่นออกอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดคราบเนาะหลังจากนั้นเราก็พ่นไปที่ขอบก่อนค่ะ เหมือนเดิมเรายังเน้นขอบอยู่แต่อาจจะไม่ต้องพ่นหนาแล้วตอนนี้นะคะ แต่ก็จะเริ่มต้นจากการพ่นที่ขอบ การทาก็เหมือนกันค่ะ เริ่มต้นจากการทาที่ขอบก่อนเนาะ อ่า เราเริ่มลงแล้วนะคะ เที่ยวนี้คือเที่ยวที่สามนะคะ เราลงเป็นไฮบริดยูริเทนตัวใสด้านนะคะ เพราะว่าเราต้องการความเป็นโมเดิร์นนะคะ แค่ดูจากฟิล์มตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่ามันให้ความแบบว่าคลาสสิกมาก อ่า part แรกจบไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพ่น part ที่สองนะ การพ่นสอง part เท่ากับหนึ่งรอบนะคะ ก็เดี๋ยวเราพ่นเสร็จเนี่ย เราจะทิ้งไว้ก่อนนะคะ ยี่สิบ สี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วเราถึงจะเอามาใช้งานนะคะ แต่จริงๆแล้วอะพ่นเสร็จ สอง ชั่วโมงมันก็แห้งสัมผัสได้แล้วแหละ แต่เพื่อประสิทธิภาพที่ดีนะคะ เห็นฟิล์มเนาะ ฟิล์มมันแบบว่าสวยมากเลย นี่ขนาดสียังไม่แห้งนะคะ เราก็จะพ่นขอบเกล็ดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเอาไปผึ่งแดดให้แห้งนะคะ แต่ก็คงไม่ใช่แบบแดดจ๋าเนาะอ่า มาแล้วจ้า หลังจากที่ทิ้งเอาไว้นะคะ เราก็ประกอบเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของตัว top ตัวนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นไฮบริดยูริเทนนะคะ ที่เขาบอกว่าสามารถทนแดดทนฝน สามารถวางกลางแจ้งโดนฝนได้เลยนะคะ ส่วนตัวขาก็เป็นขาเหล็กกาวไนท์นะคะ แล้วก็เก้าอี้เนี่ย top ข้างบนก็จะเป็นไม้ยางพาราประสานนะคะ ที่ทาด้วยไฮบริดเหมือนกัน ตอนนี้ไฮบริดมันจะมีแบบใสเงากับมีแบบสีนะคะ เห็นพื้นแบบผิวไหมคะ มันสวยมากเลยละค่ะ และนี่นะคะก็คือ โต๊ะนะคะ top ไม้สักที่เราใช้เวลาในการปรับปรุง renovate ภายในหนึ่งวันเท่านั้นนะคะ มีแล้วค่ะสี ที่สามารถโดนแดดโดนฝนแล้วให้ความทนนะคะ แล้วก็ให้ฟิล์มที่แบบว่าหนากว่าสีย้อมไม้ธรรมดาทั่วไปนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ เห็นความละมุนของเนื้อสีไหมคะ สวยมากเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือ งานภายนอกที่สามารถทำได้เสร็จภายในแค่หนึ่งวันจ้า